สวัสดีครับ ท่านทุกท่าน ผมมาที่งานพฤกษาตะวันออกชลบุรี ก็มีการประกวด กล้วยไม้นะครับ ผมก็เลยจะเอากล้วยไม้สวยๆมาฝากให้ท่านชม และก็จะมี สายพันธุ์ต่างๆซึ่ง แต่ละสายพันธุ์ก็จะมีชื่อกันให้ท่านได้ชมแล้วดูนี่ครับ อันนี้สวยมากเลยครับท่านดู เป็นกล้วยไม้ที่มีความงดงามนะครับ แล้วดูอันนี้ ก็มีความงดงามในวันนี้นะครับคนมา กำลังประกวดกันอยู่นะครับ ผมให้ท่านชมเลยนะครับอันดับแรกที่สุดเลยนะครับ เป็นสกุลต่างๆที่ผมจะให้ท่านเพื่อเป็นความรู้นะครับอันนี้เขียนว่าสกุลคัทลียาและสกุลใกล้เคียงนะครับดูนี่ครับสกุลคัทลียา นี่คือแบบนี้นะครับ ดูนะครับสกุลคัทลียาและใกล้เคียง เห็นไหมครับ นี่แต่ละต้นสวยงามนะครับ ผู้ที่ชื่นชอบก็คงจะอยู่ในนี้เป็นวันๆเลยนะครับ ผมก็ชอบนะครับ ต้นไม้ดอกไม้ทำให้ชีวิตเรามีความสุขกันนะครับ เห็นไหมครับ นี่ดูมีคนมาดูกันนะครับ นี่คือคัทลียาอยู่นะครับตอนนี้ สวยงามทีเดียวเลย โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปนี่ยังคัทลียาอยู่นะครับ อันต่อไปก็คือ สกุลแวนด้า นี่ท่านดูนะครับ นี่คือแวนด้าท่านดูนะครับจะได้รู้จักเอาไว้ นี่คือแวนด้าสกุลแวนด้านะครับ แต่ละสกุล มีความแตกต่างกันเยอะเลยทีเดียว นี่ สวยมากเลยครับท่านดู และดูนะครับ เราข้ามไปเลยเพราะมีคนอยู่ นี่ครับแวนด้า นี่ครับสวยมากเลยแวนด้านี่ สกุลแวนด้านะครับ ให้ชมนะครับเพลินๆมาแล้วครับ มาเที่ยวชมได้นะครับต่อไปตรงนี้เป็นอะไรอันนี้ไม่ได้บอก สกุลไม่ได้บอกผมก็ไม่รู้เพราะว่า นี่ดอกไม้กล้วยไม้สวยงามทีเดียว อันนี้ก็มีการประกวดทำที่แขวนอย่างดีเลยท่านดูสามารถตากเสื้อผ้าได้นะครับ แล้วมาดูตรงนี้ กล้วยไม้ช่อแรกยกเว้นหน่อหรือปั่นตา โอ้ไม่เข้าใจนะครับอันนี้ไม่เข้าใจ งั้นมาดูตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ สกุลออนซิเดียมสกุลเรแนนเทราและอาเรก นิสมอคารา ดู จำไม่ดีนะครับผมจำไม่ได้สกุลออนซิเดียมนะครับนี่ ไม้นี่ยังมีพันธุ์เยอะๆนะกล้วยไม้นะครับ นี่คือกล้วยไม้นะครับส่วนตัวผม ใกล้มวยนะครับ คือ ใกล้จะมวยแล้ว อีกไม่นานก็มวยมรณังแล้วดูสวยไหมครับ โอ้โหงดงามมากเลยนะครับ บัตรประจำตัวกล้วยไม้ก็มีด้วยโอ้โหไม่น่าเชื่อ สวยงามทีเดียว อันนี้ก็ อะไรไม่รู้เดี๋ยวเดินดูเพลินๆดีกว่านะครับ ดูให้ ชอบใจนะครับกล้วยไม้แปลกๆดูที่ช่องนี้ก็ท่านจะเห็น ว่า กล้วยไม้นี่ สีสันงดงาม ท่านดูเห็นไหมครับ อันนี้นะครับผมจะเล่าให้ท่านฟังว่า ธรรมชาติให้ความงดงามแก่เราอย่างยิ่งเลย เห็นไหม เห็นไหมสวยงามมากเลย กล้วยไม้ยังมีแปลกๆเลยนะครับดูสิครับ เห็นไหมครับ ธรรมชาตินี่ บรรจงสร้างให้มนุษย์ได้ชื่นชมกับ ความเป็นธรรมชาติ เราเป็นหนี้บุญคุณธรรมชาติมากนะครับ แล้วสีสันที่ออกมานี้ไม่รู้ว่า เอามาจากไหน เป็นเรื่องที่แปลกนะครับผมดูแล้วแปลกมากเพราะว่า มนุษย์เรานี้ ได้เห็นความงดงามนะครับ และดูใบไม้ก็จะเป็นสีเขียวเพราะว่า สีเขียวมองแล้วจะทำให้สายตาดีนะครับ ต้นไม้ถึงเป็นสีเขียวท้องฟ้าสีฟ้าแม่น้ำทะเลก็เป็นสีน้ำเงินนะครับถ้าลอง ต้นไม้ใบไม้เป็นสีแดงโลกนี้คงร้อนน่าดู คือธรรมชาติให้ประโยชน์แก่เราฉะนั้นเราต้องรักธรรมชาติอย่าทำลายธรรมชาติกันนักเลยนะครับ ดูสิครับ กล้วยไม้ยังมีแปลกๆเยอะแยะเลยนะครับ นี่ท่านดู เห็นไหมครับ สวยมากนะครับ อ๋อ โฆษกเขาประกาศนะครับกำลังประกวดกล้วยไม้นะครับ ถ้าผมมา ดูผมก็ตัดสินไม่ถูกนะครับว่าอันไหนสวย ไอ้รุ่นนี้ก็สวยนะครับแต่ว่า ตั้งแต่โบราณมาแล้ว นี่ท่านดู เห็นไหมครับ สวยมากเลยที่หนึ่งที่สองโอ้โห คณะกรรมการอยู่ข้างหน้าผมนี่เองเห็นไหมครับ แล้วนี่ก็ดู นี่ก็สวยนะครับโอ้ที่หนึ่งที่สองที่สาม อย่ามาอธิบายผมนะครับผมไม่รู้เรื่องนะครับ และนี่ก็คือ กล้วยไม้ที่มีความงดงามอย่างยิ่งนะครับ และท่านดูกล้วยไม้อันนี้ยังมีดอกเดียวเห็นไหมครับ แปลกนะครับ กล้วยไม้นี่แปลกๆก็มีนะครับดู โอ้โห โอ้มันมีหลายรางวัลนะครับสำหรับพันไม้แต่ละอย่างแต่ละที่ซึ่งแปลกประหลาดดี นี่ท่านดูข้างหน้าผม กว่าจะขึ้นได้อย่างนี้โอ้โหใช้เวลานะครับ คนที่รัก
ไม้สกุลแวนด้าแล้วก็แคทลียานั่นเองนะครับตรงนี้
ท่านดูสิครับโอ้โหต้นนี้ต้นเดียว เคยไปปลูกนะครับผมไปปลูกปรากฏว่า ไม่รอด ดอกสวยนะครับ คือกล้วยไม้นะครับผมปลูกไว้ก็ใกล้บ๊วยเลยนะครับ
กล้วยไม้ดิน
นี่ดู
เดียมตระกูลแกมมาโต้
มีหลายสกุลเหลือเกินนะครับ
วาเลนซีนะครับ
ท่านดู
คุณสมชาตินะครับ
เห็นไหมครับนี่ที่สามแต่มันมีหลายอันดับนะครับผมไม่รู้ อย่างไรนะครับ สวยทีเดียว ผมถ่ายให้ท่านชมนะครับ ตั้งนานแล้วยังไม่หมดเลย นี่ดอกไม้นะครับ ต้นกล้วยไม้สวยงามนะครับ อันนี้ก็แปลกประหลาดดีนี่
กล้วยไม้สกุล
กล้วยไม้พื้นเมือง แท้ เป็นเมืองพันแท้ นะครับแล้วดูดอกอันนี้สิยิ่งงามเลย โอ้ งามมากเลยเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมไปดูพัน สกุลหวายไปดูสกุลหวายอันนี้สกุลหวายนะครับ เห็นไหมครับสกุลหวายนี่ให้ท่านดู มันเป็นยังไงสกุล งามมากเลยนะครับ
แท้
โอ้โห
ทั่วไป และ
อย่ามาชมนะครับรีบมาชมเดี๋ยวเกิดเขาเก็บไป ท่านจะอดชมนะครับ นี่เห็นไหมครับดอกสวยมากเลย
พลเรือเอกวิสิต
มาชมที่ งานพฤกษาตะวันออกชลบุรี 19 ถึง 28 ดอกไม้สวยๆอยู่ที่นี่ นะครับ โอเคนะครับ นี่คือ บรรยากาศงานประกวดกล้วยไม้นะครับ แล้วดูอันนี้สิครับ ดอกสวยมากเลยเห็นไหม ดูแล้วลายตานะครับ มาชมได้นะครับ โอ้ท่านดู อันนี้ก็ ตัดสินยากนะครับ
นี่ก็จะตัดสินกล้วยไม้พื้นเมืองพันธุ์แท้แล้วก็กล้วยไม้ลูกผสมทั่วไป
นี่สวยทีเดียวเห็นไหมดอก
และไทยผสมข้ามสกุลนั่นเองนะครับ
งามจริงๆเลยนะครับ
ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นกรรมการ
โอเคครับนี่คือบรรยากาศการ
ชุดที่3และชุดสุดท้ายท่านกรรมการชุดที่4ก็จะตัดสินกล้วยไม้ตระกูลหวาย
ประกวด กล้วยไม้ในวันนี้นะครับ มีคณะกรรมการกำลังยืนมองอยู่
ตระกูลออซีเดียม
โอเคนะครับอย่าลืมมาเที่ยวกันที่งานพฤกษาตะวันออกชลบุรี
นะครับตระกูลออซีเดียมแล้วก็กล้วยไม้ข้อแรกนะครับ ยกเว้
วันนี้นะครับ
นหน่อหรือฟันปลานั่นเอง
สวัสดีครับ
นะครับ